สวัสดีค่ะ มาขุดหัวลีคอีกป่านะคะ ป่านี้เป็นป่าที่เยอะมาก ที่ต้องขุดตรงนี้ เพราะอยู่ติดทางเดินเลยค่ะ ป่านี้ลีคเยอะมาก แต่ก็มีเห็ดเยอะ เนี่ยค่ะ ถ้าขุดตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็จะกลายเป็นที่ว่างตลอดไป นอกจากมีเม็ดลีคมาหล่น นี่ดอกไม้นะคะ โอ้ เดิน มันมีลีคต้นเล็กๆ โอ้ มีต้นเล็ก โอ้ ดอกออกมาตรงนี้ ดอกของปีที่แล้ว โอ้ ดูดิ ตรงนี้ก็โตขึ้นบ้าง ใบยาวๆ ลีกนะคะ อันนี้เป็นพวกเห็ดตีนช้าง ไม่ใช่เห็ดตีนช้าง ไม่รู้จะเรียกเห็ดอะไร ดอกนี้สวย ถ้ายังสมบูรณ์อยู่ ดอกจะใหญ่กว่านี้ยังสมบูรณ์ เพราะว่าข้างล่างยังขาวอยู่ค่ะ ยังขาว จะโตอีกนะเนี่ยค่ะ ต้องไม่ไปโดน ถ้าไปโดนแล้ว มันแปลกค่ะ ถ้าโดนปุ๊บเห็ดเน่าเลย โอ้หลายดอกค่ะขอนเนี้ย มุดต่อ เอ๊ะพวกเรา <laughs> เดินทำไม เดินมาตรงจุดนี้กลายเป็นแอ่งน้ำอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวกัน ลอดใต้ท้องขอน เนี่ยค่ะ ฟากนี้ก็มีแต่ไม่มีดอกใหญ่ พวกเราเดินมาถึงแอ่งตรงแอ่งได้ไงอุ้ยแต่ละดอกขาวๆทั้งนั้นเลยค่ะ นั่นน่ะ ป่านี้ผักกูดเยอะ แต่จะเป็นผักกูดจิ๋ว เนี่ยแบบเนี้ยค่ะ นี่ยังไม่จิ๋วนะ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งจิ๋วมาก ตรงนี้เดี๋ยว อันนี้ยังไม่เกิด <laughs> เนี่ยค่ะ นี่ ยังมีจิ๋วกว่านี้อีก โอ้ <laughs> ก็ยังชั่วไม่จิ๋วเท่าไหร่ ไม่จิ๋วมาก มาเกิดอยู่ใกล้ๆกับที่กินไม่ได้ไง อันนี้กินไม่ได้ค่ะ เพราะขนมันจะไม่หลุด แต่อันเนี้ยขนมันจะหลุด เนี่ยค่ะ ไม่สวย นี่ก็ไม่สวย นี่ นี่ อันนี้สวย แล้วเกิดปนกันนะ ทั้งกินได้กับกินไม่ได้ นี่ อันนี้กินไม่ได้ ปนกันดูสิคะ นี่ อันนี้กินไม่ได้ แต่อันนี้กินได้เนี่ย มาปนกัน คนละกอนะ จะเก็บไปผัดน้ำมันหอยสิ ลวกกับน้ำพริก ลวกกินกับน้ำพริก มันไม่อร่อย มีอีกไหมตรงนี้ งามจัง นี่ก็งาม เนี่ย งาม ป่าเนี้ยเป็นป่าทองคำจริงๆ นะ ลีกก็เยอะ แต่ยังไม่รู้ว่าเห็ดจะเยอะหรือเปล่า ลีกเยอะแล้วก็เนี่ยผักกูดนะคะ เยอะ ถ้าหากมีเห็ดเยอะด้วยนะ ป่าเพชรเลยแหละ อุ้ย วันนี้ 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 อุ้ย น้ำกุหลาบ อันนี้ล่ะ <laughs> เขาบอกว่าถ้าเป็นขดๆ อยู่เขาเรียก fiddlehead ยังไม่ไปดูว่า fiddle มันแปลว่าอะไร แต่พอมันเป็นใบแล้วเขาเรียกเฟิร์นค่ะ อันนี้ฟังดูจากวิดีโอฝรั่งค่ะ <laughs> นี่เดินมาเจอน้องปลาช่องปลาค่ะ เขาบอกว่านี่คือดอกเกือกม้า เอาไปต้มชาเป็นกินได้ ยังไม่เจอใบ สงสัยว่าเนี่ยคือใบของเขา เพราะว่าเคยสังเกตเมื่อใบเมื่อดอกไม่มีแล้ว ใบเนี่ยค่ะจะใหญ่มากเนี่ยเห็นไหมคะ เขาจะเกิดใกล้กัน คิดว่าเป็นใบของพืชชนิดนี้ เช่นเดียวกันกับฟูกิโนโตะอันนั้นนะคะ ดอกจากนั้นจะมีใบ เนี่ยถ้ากินได้ที่หุ้มสีน้ำตาลค่ะมันจะหลุดออก อันนั้นเก็บแล้วเหรอ <laughs> แบบนี้กินไม่ได้นะคะ มันเหมือนกันดูใบมันใบสวยด้วยนะ ใบสวยแต่ตรงเนี้ยมันเป็นขน
เยอะเนี่ย ไม่เห็น ไม่เห็นมือทำไงทำไม่เป็นด้วย เพราะมันขุดยาก ขุดยาก ไม่ ได้ยินเสียงก็พอนะ
หักหน่อไม้มานี่รุ่นสอง เห็นอย่างเงี้ยใช้เวลาปอกนานมากนะคะ ถ้า มีผักกระแยงนี่แกงได้ถ้วยใหญ่เลยนะเนี่ยค่ะ แต่ไม่มีผักกระแยงไม่ได้ไปร้านเวียดนาม <laughs> ชอบหักหน่อไม้มันสนุก พรุ่งนี้จะไปหัก ที่เป็นกอไผ่ที่มีเป็นหน่อใหญ่ค่ะหน่อใหญ่ประมาณเนี้ยประมาณ3 นิ้วเนี่ยพรุ่งนี้ จะต้องไปดูแล้วคิดว่าโตแล้วล่ะค่ะ ไปพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะโอ้ใบกุหลาบ ใบกุหลาบป่า เยอะจังเลย นะเจอดอกเขี้ยวสิงโตค่ะโตเท่ากับฝาขนมครกเลยนะคะเยอะเยอะ